สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยภูมิ เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เรียกชื่อย่อว่า สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ บริหารงานโดย ดร.จรูญศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ และนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้นำนโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ตามยุทธศาสตร์และจุดเน้นการดำเนินงาน สำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเป็นกรอบทิศทาง และเครื่องมือในการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน และประสานงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อเพิ่มและกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชน ผลการดำเนินโครงการและกิจกรรม สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน โดยได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว ให้สอดคล้องกับบทบาทภารกิจ และขับเคลื่อนการดำเนินโครงการพาน้องกลับมาเรียนกระทรวงศึกษาธิการ โดยดำเนินการสำรวจและติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การดำเนินโครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส และการใช้งานแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน สำหรับผู้รับผิดชอบระดับอำเภอและระดับตำบล สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ สอง ดำเนินการลงพื้นที่พาน้องกลับมาเรียน สาม สรุปผลการดำเนินงานผ่านแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน สรุปข้อมูลสถานะการติดตามและรายงานข้อมูลพาน้องกลับมาเรียน ของสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักเรียนที่ต้องติดตาม ห้าร้อยแปดสิบ คน จำนวนนักเรียนที่ติดตามและพบตัว สามร้อยสิบ คน จำนวนนักเรียนที่กลับมาเรียนแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จำนวนนักเรียนที่ติดตามแล้วไม่พบตัว สองร้อยเจ็ดสิบ คน และยังไม่มีจำนวนนักเรียนที่ยังไม่ติดตาม สอง โครงการกศน.ปักหมุด สืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง No one left behind ที่ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการทั่วประเทศ เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสมและมีคุณภาพ ทั้งนี้ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ เอ็น เอฟ อี Data Map ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยใช้กลยุทธ์ รุกถึงที่ลุยถึงถิ่น ในการติดตามค้นหากลุ่มเป้าหมายคนพิการถึงชานเรือน โดยใช้โปรแกรม CAPER Collection Data Assessment Planning Evaluation Report ในการจัดเก็บข้อมูลคนพิการ โดยกำหนดระยะเวลาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินการตามนโยบายกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ ในระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มนครชัยบุรินทร์ ในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ดำเนินการลงพื้นที่ปักหมุดคนพิการ ระหว่างวันที่ สามถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ดำเนินการกรอกข้อมูลในโปรแกรม CAPER เพื่อให้ข้อมูลคนพิการมีความถูกต้องสมบูรณ์ และทันตามระยะเวลาที่กำหนด ผลการดำเนินงาน สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการปักหมุดคนพิการ ค้นพบจำนวนผู้พิการ เก้าร้อยแปดสิบหก คน แยกเป็นเพศชายจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสอง คน และเพศหญิงจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสี่ คน สาม โครงการสถานศึกษาปลอดภัย สำนักงานกศน.มีนโยบายจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย ในระดับสำนักงานกศน.จังหวัด และกรุงเทพมหานคร เพื่อให้มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักศึกษากศน.ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัย ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการสร้างทักษะให้ผู้เรียน มีความสามารถในการดูแลตนเองจากภัยอันตรายต่างๆ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ดังนี้ หนึ่ง ประกาศจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ สอง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center สาม แจ้งสถานศึกษาในสังกัดจัดทำประกาศเรื่องการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยในระดับอำเภอ สี่ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้ขับเคลื่อนนโยบายและจัดตั้งสถานีแก้ไขหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับจังหวัด และประชาสัมพันธ์การลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ผ่านทางเว็บไซต์ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูสร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทย โดยมีดรจรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ เป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ขณะนี้ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ และชี้แจงทำความเข้าใจให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาในระยะยาว นโยบายกศน สู่กศนว้าว สำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ ได้ขับเคลื่อนกศน สู่กศนว้าว ตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรกนกวรรณ วิลาวัลย์ ดังนี้ หนึ่ง Good Teacher การพัฒนาครูกศน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมและการศึกษา สำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาครูกศน และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง กับการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยสื่อและเทคโนโลยีที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความเป็นครูมืออาชีพ สอง Good Place Space Check-in พัฒนากศนตำบล ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการพัฒนากศนตำบลในสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิ ให้เป็นกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม อำเภอละ สาม แห่ง โดยการจัดกิจกรรม การประกวดกศนต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ซึ่งมีกศนตำบลที่ได้รับรางวัลระดับจังหวัดดังนี้ หนึ่ง กศนตำบลชีบน อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ นวัตกรรมหมวกกระเป๋ารักโลก สอง กศนตำบลโอโล อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ นวัตกรรมรูปแบบการพัฒนากศนตำบล เค เอช เอ็น โอโล โมเดล สาม กศนตำบลบ้านขาม อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ นวัตกรรมกลยุทธ์ส่งเสริมการอ่าน กศนตำบลบ้านขาม สาม Good Activities ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และการติดต่อสื่อสารผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนและผู้รับบริการสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยจัดการเรียนการสอน สี่ รูปแบบได้แก่ หนึ่ง On-site สอง On Air สาม Online สี่ On Hand โดยการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Google Classroom Google Meet Zoom Line Facebook เป็นต้น สี่ Good Partnership เสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายของภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนอย่างกว้างขวางและมีคุณภาพ ห้า Good Innovation พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา และสามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน โดยการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์โอนี่แบรนด์ ส่งเสริมการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โดยการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ โพสต์ขายทางออนไลน์ หก Good Learning Center จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมสำหรับผู้รับบริการแต่ละช่วงวัย รวมถึงห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space สำหรับให้บริการเรียนรู้ร่วมกันของผู้ใช้บริการทุกช่วงวัย การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ โดยดำเนินการจัดกิจกรรม สาม รูปแบบ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ กิจกรรมการพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง กลุ่มสนใจ กิจกรรมพัฒนาอาชีพแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ จำนวน สอง โครงการคือ โครงการจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ด้านการบริหารจัดการคุณภาพ โครงการที่ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน และตามบทบาทภารกิจของหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ โครงการรับการตรวจราชการ การจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มอบนโยบาย ติดตามภารกิจการจัดการเรียนการสอน ของสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยภูมิ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการอบรมสัมมนาและศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร สำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ สู่พลังทีมงานคุณภาพ Power Team Quality ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การคัดเลือกข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มนครชัยบุรินทร์ โครงการอบรมเสริมสร้างความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมรับการประเมินภายนอกสถานศึกษา โครงการประชุมชี้แจง ระบบรายงานผลโครงการจิตอาสาของสำนักงาน กศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสำนักงาน กศน.จังหวัด กลุ่มนครชัยบุรินทร์ โครงการอบรมพัฒนาบุคลากร หลักสูตรจิตอาสาของสำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงาน ด้านการเงินและบัญชีของหน่วยงานย่อยสำหรับ กศน.อำเภอ สังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ โครงการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้ทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ของสำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี ในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู สำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เข้าถึงประชาชนอย่างเท่าเทียม และตรงตามเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่าง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ และสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปฏิบัติงาน จำนวน สาม ฉบับดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรม กศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ สอง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพิ่มทักษะอาชีพ และสร้างรายได้ สาม การจัดการศึกษาด้านอาชีพ หลักสูตรระยะสั้น New Skill Upskill และ Reskill ณ ห้องประชุมภูแลนคา ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ สำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ เสริม เติมเต็ม เน้นคุณภาพการศึกษา เพื่อปวงประชาชัยภูมิ ขอขอบพระคุณค่ะ